กำลังสิไปบั้งไฟพ่อเทพบังพอดีครับ เทพบังน้ำมันเบิด <laughs> อยู่ย้อนสอนก็ <laughs> กลับโง่ขึ้นไปแล้วครับ ไปเติมน้ำมันก่อนครับ <laughs> เทพบังน้ำมันเบิดครับมื้อนี้ โอ้ ล่างพอดีแล้ว สวัสดีครับผม นี่ครับ เทพบังมาแล้วครับ เมื่อกี้พ่ออยู่กลางทางครับ น้ำมันเบิด
เบิด
เบิดได้
เป็นจังได๋น้ำมันเบิด
เดี๋ยวไอ้รถอีกคันหนึ่งยันไปเติมน้ำมันยังโง่มาใหม่ครับ มื้อนี้มาสามบั้งแม่นบ่
ครับผม สามบั้ง
โอ้ เบิ่งครับ เบิ่งสามบั้ง มีแต่บั้งงามๆ ครับ โอ้ย คิดว่าสิผ่านจักบั้ง
สองบั้งก็พอครับ
สองบั้งก็พอครับ
สามมัน
บั้ง
สร้างคือมักหน่อยนะสร้าง
สร้างบ่อยากได้หลาย
เอาซ้ำนี่
นี่
สามมันก็ผ่าน
เดี๋ยวเบิ่งหางก็ฮู้ครับ แม่นบ่ บั้งนี้บ่
ครับผม
ผ่านสองนี่บ่
ผ่านจักบั้งใดก็เลือกเอาโลด
เลือกเอาโลดเอาติ
สามบั้งต้องผ่านสอง
แม่น มันต้องมีแล้วบ่
ครับผม
เลือกเอาเลยครับ
ครับผม
ครับผม รอลุ้นรอเชียร์ครับ เทพบังครับ บั้งที่สามครับ
เนี่ยหนัง เนี่ยหนัง
เทพบังครับ
เอามา 100 หนึ่งมา
บั้งที่สามราคาเพียงยี่ครับ
เอานี่กูเลยก็ได้นี่ เอา 60 นี่ เพียงยี่ ว่าใจมัน ขั้นเขียวกู 100 หนึ่งอันนี้เลย
ย่านครับ ย่านครับ แล่นอีกแล้วจุด
ยังเงินเจ้าเรามาให้เพิ่นจะไม่ยัง
หัวเอามาไล่เมียยังครับ จักไผเป็นไผครับ เอาแล่นแล้วครับ แล่น โอ้ย เฮ้ย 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 เอา เออ มีโยกก่อนพร้อมครับ ถอดรถลูก เออ
โอ้ โดนแล้วกูดอกนี้ เบาครับ
สุดยอดครับ เบาแล้วครับ
นี่อยู่ช่องเลย หาช่อง หาช่อง
ฝาขาว ฝาขาว ยังอ้วนเลย
โอ้ เบา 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 หมุน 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 เบา เบา เบาครับ เบา
เศร้าเลย ซ้ำซี่
ใส่หัวมันจะโยกตัววน
ใส่หัวเป็นตัวโยกตัววนครับ ปล่อย
มาเรื่อยๆ
มาเรื่อยๆ เดินช้าๆ ครับ
เบาครับ เบา
เบาเป็นเบา
นี่ครับไฟ นี่ที่ยังบินไกลเหมือนกัน
อ๋อ นั่นน่ะ
นี่ครับ
ปูนวะ
โคโล โคโลอยู่นี่ครับ หัวเดินนี่ ใส่หัวเดิน
ใส่
เบา เบา เบา
เบาครับ เบา ฝ่าพื้นเดียวครับ
นี่ว่ากล้าอะไรเพราะ 40 50
โอ้ มันสิได้ 200
บั้งไฟครับ
เบาครับ เบาอีหลี เบาครับ นี่ ไฟนี่ครับ นี่ไงนี่ หัวเดิน
ใส่ โอ้ย เห็นแล้วครับ อยู่สูงๆ ครับ โอ้ย ใส่หัวเดินวนเบาครับ เบา เบา เห็นเลยแล้ว โอ้โห ยังอยู่สูงอยู่เลยครับ ใส่หัววนลดระดับเบาๆ ครับ ลอยอ่องลองอ่องลองอยู่ครับ อ่องลองเด้อน้องครับ เห็นกันทุกคนครับ กัน เดี๋ยว
ปลาพอดี
ลมบนมาดังพีครับ บ่ยังถึงเดี๋ยวลมตีกลับครับ
นี่ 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 นี่
200 ผ่านไป
200 200 ถอยลงมานี่
100 ผ่านไปแล้วเด้อ
100 ผ่านไป
60 ก็ถอย
โอ้ย 120 130 บ่เกินดอก ไฟบ่ไป
แม่น
ใส่ ใส่
นะครับ นี่ นี่
ไปไหม ไปไหมเนี่ย
พุ่นน่ะ พุ่น พุ่น พุ่นเขาเจ้าสี่แล้วครับ
เรา เรา เรา
ตลอด ตลอด
เรา ร้านพังเราละ
เฮ้ย
อีตับ 130 130
130
120 พอดี
120
ฮะ 120 เจ้าตัว
120 เด้ บอกเงิน บอกเงิน พูดเลย
ไฟมันได้ลงอยู่ครับ
ผ่าน ผ่าน
โอเค เอาไฟผ่านนะครับ งงครับ
เหลืออีกเป็น 10 ครับผม
ครับ
ไฟนิวอีกบั้งหนึ่งขอแก้ตัวครับ
บั้งไฟนิวอีกบั้งหนึ่งบ่ขอแก้ตัว
ครับ
เขาไปเบิ่งคอมเมนต์แล้วมีคนคอมเมนต์ว่าเจ้าหน้าตาคือพระเอกหนังเรื่องแหกคุกนรก เดี๋ยวเขาไปเบิ่งเด้อ
ครับผม ครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับ